รากไม้แห่งคำสาป กลางหมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมไปด้วยป่าไม้และแม่น้ำ มีชายชราคนหนึ่งชื่อลุงมั่น อาศัยอยู่กับลูกชายเพียงคนเดียว นั่นก็คืออิน อินเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน บ้านของเขาเป็นเพียงกระท่อมไม้ไผ่โทรมๆที่พ่อสร้างขึ้นด้วยมือเปล่า ขณะที่เพื่อนๆของเขามีบ้านเรือนแข็งแรง ใส่เสื้อผ้าสะอาด และมีอาหารดีๆกินทุกวัน ทุกครั้งที่เขาเห็นเพื่อนๆ ถูกพ่อแม่พาไปเรียนหนังสือ แต่ตัวเขาต้องช่วยพ่อทำงานในสวน อินก็รู้สึกอับอาย ข้าไม่อยากเป็นคนจน ข้าไม่อยากเป็นชาวบ้านต่ำต้อย แม้ลุงมั่นจะทุ่มเทเลี้ยงดูอินอย่างสุดความสามารถ แต่ความโกรธและความอิจฉา กลับฝังลึกอยู่ในใจของลูกชาย ข้าเกลียดความจน ข้าเกลียดพ่อ เพราะพ่อ ข้าต้องใช้ชีวิตต่ำต้อยแบบนี้ ลุงมั่นไม่เคยโต้ตอบคำพูดของอิน เขาเพียงมองลูกชายด้วยแววตาอ่อนโยน และพูดเพียงสั้นๆว่า วันหนึ่ง เจ้าจะเข้าใจ อินเติบโตขึ้นมาพร้อมกับความทะเยอทะยาน และเขาต้องการหลุดพ้นจากชีวิตที่เขาเกลียด วันหนึ่ง เขาวางแผนบางอย่าง อินเดินไปหาลุงมั่น ที่กำลังนั่งพักอยู่ใต้ต้นไม้เก่าแก่ ดวงตาของชายชรา จ้องมองท้องฟ้าสีคราม ราวกับกำลังคิดถึงวันเก่าๆ พ่อ ข้ามีข่าวดี อินเอ่ยด้วยน้ำเสียงสดใสผิดปกติ ลุงมั่นหันมามองลูกชายด้วยสายตาเมตตา ข่าวดีอะไรล่ะอิน ข้าหาที่พักดีๆให้พ่อแล้ว ที่นั่นมีอาหารอุดมสมบูรณ์ พ่อจะไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป ลุงมั่นมองอินด้วยความแปลกใจ แต่ยังคงยิ้มบางๆ เจ้าห่วงข้ามากขนาดนั้นเลยหรือ อินพยักหน้า แน่นอนพ่อ ข้าอยากให้พ่อได้อยู่อย่างสบายขึ้น แม้ลุงมั่นจะรู้สึกแปลกๆกับท่าทีของลูก แต่เขาก็ไม่ได้เอะใจ เขาเก็บข้าวของใส่กระสอบผ้าอย่างเรียบง่าย แล้วเดินตามอินเข้าไปในป่าลึก อินเดินนำลุงมั่นลึกเข้าไปในป่าที่เงียบสงัด รอบตัวมีเพียงเสียงใบไม้ไหวกระทบกัน เมื่อเดินมาได้ไกล จนไม่เห็นหมู่บ้านแล้ว อินหยุดเดินและหันกลับไปมองพ่อ พ่อ รอข้าตรงนี้ก่อนนะ ข้าจะไปหาที่พักให้ ลุงมั่นพยักหน้า ได้สิลูก อินยิ้ม แต่แววตาของเขาเย็นชา ก่อนจะหมุนตัวเดินจากไป โดยไม่แม้แต่จะหันกลับมามอง และเขาไม่เคยคิดจะกลับมาอีกเลย ลุงมั่นยืนมองเงาของอินที่ค่อยๆหายไป ดวงตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธหรือเสียใจ มีเพียงความเงียบงัน เขารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าลูกไม่ได้ตั้งใจพาเขาไปหาที่พัก แต่เขากลับไม่รู้สึกโกรธ อินคือลูกของเขา และเขาก็รักอินเสมอ เขาเดินสำรวจรอบๆ พบว่าป่าแห่งนี้เงียบเหงา มีเพียงต้นไม้แห้งๆ และพืชที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ เขาไม่ได้เสียเวลาคร่ำครวญ เขาเริ่มลงมือขุดดิน หยอดเมล็ดพันธุ์ที่เขามีติดตัวไว้ รดน้ำ และดูแลผืนป่าด้วยหัวใจ วันเวลาผ่านไป เขาเริ่มสร้างกระท่อมเล็กๆ จากไม้แห้งและใบไม้ สร้างแหล่งน้ำจากลำธารใกล้ๆ และใช้ชีวิตอย่างสันโดษ ต้นไม้ค่อยๆเติบโต ป่าเริ่มมีสีเขียวขึ้น สัตว์ป่าเริ่มกลับมาหาอาหาร และเสียงนกเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แม้จะอยู่เพียงลำพัง แต่ลุงมั่นก็ไม่เคยรู้สึกว่างเปล่า เขาใช้เวลาที่เหลือทั้งหมด ปลูกต้นไม้และดูแลผืนป่า จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาหลับตาลงเป็นครั้งสุดท้าย ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เขารัก ในขณะที่ป่าของลุงมั่นเติบโต เมืองที่อินไปใช้ชีวิต กลับเผชิญกับภัยแล้งรุนแรง น้ำเริ่มเหือดแห้ง ผู้คนอดอยาก พืชพันธุ์ล้มตาย อินที่เคยใช้ชีวิตสุขสบาย เริ่มตระหนักว่า แม้จะมีเงินมากแค่ไหน หากไม่มีน้ำ เขาก็ไม่อาจมีชีวิตอยู่ได้ ข้าต้องหาน้ำให้ได้ อินออกเดินทางเพียงลำพัง จนในที่สุด เขามาถึงป่าที่พ่อของเขาปลูกไว้ ป่าที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ป่าแห้งแล้ง แต่เป็นป่าที่เขียวขจี น้ำใสสะอาดไหลริน อินเดินเข้าไปในป่าด้วยความหวัง พลันสายตาของเขาสะดุดเข้ากับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง มันสูงตระหง่าน รากของมันแผ่ขยายไปไกล ที่โคนต้นไม้มีข้อความหนึ่งถูกสลักไว้ รากไม้นี้เติบโตจากน้ำตาของพ่อ ถ้าลูกรู้สึกผิด ให้ดื่มน้ำจากรากไม้ อาจช่วยล้างใจลูกได้ อินทรุดตัวลง ดวงตาของเขาสั่นไหว พ่อ ข้าขอโทษ น้ำตาของเขาไหลออกมาเป็นสาย เขาตักน้ำจากรากไม้ขึ้นดื่ม ทันใดนั้น อินรู้สึกถึงบางอย่างที่ไหลเวียนเข้าสู่ร่างกาย แขนของเขาค่อยๆกลายเป็นรากไม้ ขาของเขาหยั่งลงสู่ดิน ลมหายใจของเขาหนักขึ้น ร่างกายทั้งหมดถูกดูดกลืนไปเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ เสียงของพ่อดังก้องในหัวของเขา เจ้าทิ้งข้า แต่ข้าไม่เคยทิ้งเจ้า ตอนนี้เจ้าคือส่วนหนึ่งของข้า จากวันนั้น ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นก็ยังคงเติบโต ผู้คนที่เดินผ่านจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ข้าขอโทษ ไม่มีใครพบร่างของอินอีกเลย เขายังคงอยู่ตรงนั้น เป็นส่วนหนึ่งของรากไม้แห่งคำสาป